สงครามการสู้รบในพื้นที่ฉนวนกาซาที่เริ่มมาตั้งแต่ 7 ตุลาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน 10 เดือนแล้วค่ะ ปรากฏว่ากระบวนการเจรจานั้นยังคงดำเนินต่อไปแต่ไม่บรรลุผล ส่วนถ้าไปดูในพื้นที่กาซากลาง กองทัพอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีอย่างหนักมีรายงานว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตเพิ่มอย่างน้อย 15 คน ส่วนถ้าไปดูในพื้นที่ตอนเหนือของอิสราเอลที่มีพรมแดนติดกับตอนใต้ของเลบานอนเกิดการยิงตอบโต้กันไปมาระหว่างทั้งสองฝั่งนั่นก็คือ IDF กับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอน และล่าสุดค่ะนี่คือการเปิดเผยภาพความเสียหายจากอาคารที่พังถล่มลงมาหลังจากกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือ IDF ได้ใช้ปฏิบัติการในการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ในเมืองนาบาเดียทางตอนใต้ของเลบานอนในช่วงเช้าของวันนี้ 17 สิงหาคม ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 10 คนบาดเจ็บ 5 คน ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ผู้เสียชีวิต โดยเบื้องต้นเนี่ยพบว่าทั้งหมดเป็นชาวซีเรียโดยมีการประกาศยอดแล้วก็รายละเอียดของผู้เสียชีวิตหลังจากการยืนยันด้วยการตรวจ DNA เพื่อระบุตัวตน ด้านอิสราเอลได้ระบุว่าพวกเขาโจมตีพุ่งเป้าไปที่คลังอาวุธของกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์แต่ว่าทางวิศวกรที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ระบุว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่คลังอาวุธแต่มีไว้สำหรับการค้าขายโลหะของพลเรือนไม่ได้เกี่ยวข้องกับจุดประสงค์ทางการทหารตามที่อิสราเอลกล่าวอ้างแต่อย่างใด ความตึงเครียดในภูมิภาคเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่ะหลังจากเกิดการโจมตีบริเวณที่ราบสูงโกลันทำให้มีเยาวชนเสียชีวิตไป 12 คนและทำให้อิสราเอลตอบโต้ด้วยการสังหารผู้บัญชาการระดับสูงของฮิซบอลเลาะห์ชานกรุงเบรุตซึ่งฮิซบอลเลาะห์ก็ได้ให้คำมั่นว่าจะตอบโต้เอาคืนอิสราเอลอย่างสาสมเช่นเดียวกันกับอิหร่านที่ประกาศว่าจะตอบโต้อิสราเอลกรณีเหตุการณ์ลอบสังหารอิสมาอิลฮานิเยผู้นำกลุ่มฮามาสในกรุงเตหะรานของอิหร่าน ส่วนถ้าไปติดตามความรุนแรงซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ฉนวนกาซาสื่อปาเลสไตน์รายงานว่า IDF ได้ใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เมืองซาเวดาทางตอนกลางของฉนวนกาซาส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย 15 คน ขณะที่ฝ่ายอิสราเอลค่ะก็เปิดเผยว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวโฆษกกองทัพอิสราเอลได้ประกาศผ่านสื่อสังคมออนไลน์ให้ประชาชนบางส่วนรวมไปถึงผู้อาศัยอยู่ในเขตมากาซีใกล้กับเมืองซาเวดาอพยพไปยังพื้นที่มนุษยธรรมเพื่อเลี่ยงการถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธ สำนักงานประสานงานกิจกรรมด้านมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติระบุว่าคำสั่งอพยพดังกล่าวกระทบต่อผู้คนนอกเขตมนุษยธรรมรวมถึงผู้พลัดถิ่นประมาณ 170,000 คน การโจมตีฉนวนกาซาของกองทัพอิสราเอลส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากต้องอยู่ในอาการที่โศกเศร้ากับความสูญเสียที่ต้องเผชิญรายวัน โดยล่าสุดมีรายงานว่านับแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นมีผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซากว่า 40,000 คน และขณะนี้ยังไร้วี่แววของการเจรจาตกลงหยุดยิงที่บรรลุผล บิซานชาบานวัย 17 ปีผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวในครอบครัวของเขาจากเหตุการณ์ที่บ้านถูกทำลายจากการโจมตีทางอากาศของ IDF เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาได้เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกขณะที่กำลังจะเข้านอนทันใดนั้นขีปนาวุธก็โจมตีตกลงมาที่บ้านของเธอ ทุกอย่างเงียบสงัดสุดท้ายเหลือเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ แต่แม้ว่าจะรอดชีวิตแต่ก็ต้องสูญเสียขาข้างซ้ายไป และตอนนี้เธอพักอาศัยอยู่กับครอบครัวของลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตจากการโจมตีทางอากาศด้วยเช่นเดียวกัน ขณะที่บริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลอาอาลีอาหรับมีวัยรุ่นชายอายุ 14 ปีที่เสียใจแบบที่ควบคุมตัวเองไม่ได้หลังจากที่ทราบข่าวว่าเพิ่งสูญเสียผู้เป็นพ่อไปเช่นเดียวกับอีกหลายคนค่ะที่ต้องสูญเสียบุคคลในครอบครัวอันเป็นที่รักจากสงครามที่ยังคงยืดเยื้อ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐเปิดเผยว่าใกล้จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกาซามากกว่าทุกครั้งที่เคยเป็นมาแต่เขาไม่ต้องการคาดเดาสิ่งใดล่วงหน้าและยังคงเดินไปไม่ถึงจุดนั้นและเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหากบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแล้วการหยุดยิงในกาซาจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ไบเดนก็ตอบเพียงสั้นๆว่าต้องรอดู การเจรจาหยุดยิงที่เพิ่งฟื้นขึ้นมารอบใหม่ที่กาตาร์เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมได้พักการเจรจาในช่วงสุดสัปดาห์และจะเริ่มต้นขึ้นในสัปดาห์หน้าโดยจะย้ายไปที่อียิปต์จุดประสงค์ของการฟื้นเจรจารอบใหม่ก็เพื่อสรุปข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันให้ได้ ขณะเดียวกันแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐซึ่งได้เดินทางไปยังอิสราเอลในวันนี้เพื่อช่วยเร่งความพยายามด้านการทูตอีกแรงหนึ่งแต่ก็ต้องติดตามนะคะเนื่องจากว่าการเจรจารอบใหม่ในครั้งนี้ครั้งล่าสุดไม่ได้มีตัวแทนของกลุ่มฮามาสเข้าร่วมในการเจรจาแต่อย่างใดจึงไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเมื่ออีกฝ่ายซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมแล้วจะบรรลุผลได้อย่างไรกันแน่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ